กลับมา
สบายดีทุกคนยามเช้าพี่น้องแต่ว่าบ่เช้าแล้วตะเวนขึ้นสูงล่ะ นักเรียนก็จนไปล่ะ
ใส่มันเต็มคุ้มหมดเด้อแหว
ลงหดข้าวโพดสาลีบักถั่วพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้กินน้ำหลายมื้อเลยดิ
ออกเบิดแล้วเห็นบ่พี่น้องผลงานรอบ สองหนึ่งสองสามสี่
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เจ็ดจะไปเจ็ด
ห้า ไห่ที่หกมักถั่วพี่น้อง
นั่นเด้นั่นเด้มันมาแล้วนั่นนั่นนั่นเอ้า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 
นั่นนั่นนั่นงูใหญ่มาแล้ว
เอ้า
เอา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 
นั่นนั่น
จวก
เอ้า
พูด
เอ้า
พูด เดี๋ยวมัน
มามาลูกมา
พอทำไปซื้อผ้าตั้งมาห้องใหม่
เจ็ดโอ้ยเจ็ดตัวแก้ว
<coughs> เออเออเออ
เจ็ดตัวแก้ว
พอกระท่องกะขายเบิดคืนขายสามสี่มื้อละ
แล้วนะ
เมียชวนไปหาหมอก็บ่ยอมไป ย่านหดหมอบ่ ไปแล้วก็คือจังว่าเป็นอันหนึ่งแล่นไปซักยาเป็นอันหนึ่งแล่นไปซักยา ปัดไข่แล้วพอบ่ไป ย่านหมอ ลุกบ่ได้ว่าซะ
บัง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 
ตักไปหดนะแม่ ตักไปหด
หน้าไปเต็ม
ฮะน้ำท่านเต็ม
อืม
เออ <laughs> คอยแต่ก็เมื่อเก็บเต็นท์ อยู่เฮือนลุงเสี่ยว คือเต้นคือยังกลางอยู่เมื่อแต่เช้าคือยังบ่ได้เก็บบ่
เปียกลูกมาจะเปียกมาจะเปียกยายายาพี่พี่มาหดพี่แม่ตักให้พี่มามา มาไว้มาไว้
มักถั่วก็โคตรงามเลย อาหารก็โฮดนะเฮ้ย กำลังเป็นหมากลายอีกแล้วฮะ มึงดูพี่น้องผลงานแบะนะสิว่าได้สะ เบิดตั้งหลายต้นเนาะ นี่ พี่น้องมันกินแล้วมันก็เสียหายแม่นบ่ฮะ น่ะ บอกให้ค้างให้ผูกก็บ่พี่น้องเอ้ย บ่ผูกบ่ค้างแล้วก็บ่ได้ย่านมันตายให้มันตายโลดว่าซั่น พอมันตายหาพิษใจนะฮะพี่น้องเอ้ย เบิดหลายเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ ต้นข้าวโพดให้นะก็จนเหียนให้บ่พี่น้องนะเหียนเบิด มันกิน
ผ่านเลยนี่รู้เรียบร้อยพ่อพ่อ ห้องบอกมันน่ะตัวมันบ่ได้ยินนะน่ะ
คือเจ็บหนาอึกแต่ว่า มีแต่ว่าตีมันตายโลดว่าซั่น เอามันตายโลดลาวว่าได้ แม่หกเจ็ดโต
เบิดแล้วรู้ใส่ลงครัว
อ่า พอมึงถือโทรศัพท์เมื่ออย่าบ่เนาะ
โอ้ยคือรู้ว่าอยู่เถอะวะ
โอ้ยมันแดดเนาะ อย่าหดอย่าหดแถวนี่ดำ ไปหดทางใหม่เดี๋ยวมันก็ไหลฮอด
โอ้ยมันจะไปไล่ห่อจีอยู่พวก
ฮอด เอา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  ฮอดแดด เบิ่ง
ยำยำ
ยันแต่หน้ามันแล้วบ่พอ
วันน้ำได้แล้ว
ประโพดประสีหาให้ ลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
น้ำขาดบ่
สงกรานต์แล้วบ่ได้สิได้เก็บคือ อันนั้นก็ไว้เลาะแมงไม้อยู่บ่ตัดถิ่มพี่น้องเอ้ย
อย่าเล่นได้เปียกชงได้ แม่บ่ได้ชงแล้วมาให้ได้ฮะนะ อย่าอย่าอย่าลูกอย่า
ห้ามพอพังพังเท่าสิทำ ไข้ลูกแล้ว หือมันเป็นอะไร เจ็บเจ็บสาย ฮะ <laughs> เจ็บ ปะไข้เจ็บสาย บ่หาม โอ้ย หมามึงเอ้ย ว่าวนะฮูเรื่องหมดมันเจ็บได้ใส่ปะไข้น่ะลูก บอก
ดำมาดำ
บอกข่าวดู
ดำ
โอ้ บัดบ่อยากว่าเอานำ
น้ำจัก น้ำเดือดจบ
มันหัวมาตัวนี่นะ น่าใส่เฮามึงใส่อันนั้น
เอ็ม
มามาเปิดเกิบเปิดเกิบ
บตบบ๊อบ บตบ น้ำบตบ
หิวข้าวเลยแหละ กินข้าวบ่แล้ววะ อยากกินอันนั้นเด้เนาะอยากกินอันจุ่มจีนเด้
อย่าลงไปได้อย่าลงไปได้ บ่ลงบ่ลง
สิไปซื้อจุ่มจีนมากินก่อนห้ามสิกินอยู่ห้าม โอ้ย
โอ้สายมันยังขังไปแต่พอมันยังรู้นะฮะน่ะ
<laughs> อืม
สายมันซี่เขานะฮะ
เอา
อ้าวหัวสิชักมาเลยเนาะ ชงเปียกนะ
เปียก
<laughs> บ่กินอะไรบ่ โอ้ยอะไรนี่ คันกินได้ให้ตีปากบ่
อย่าฮะฮะ ชงเปียก
คันกินให้เตะปากบ่ ฮะ มาม
โอ้บ่ได้ถือเทียมลงมานำบัดใส่ปุ่นแล้วเอาออกนะเด้อตวนเด้ออันนี้แถวข้างปากมันนี่เด้อ
อะไร อีร้อยปองเฮียนแล้วบ่นี่ คือไปเอาถังก่อน ไปเอาถัง
อย่าลูกอย่า
เฮ็ดได้ได้น้ำบ่ได้หลายบัดไปสูบเป่งใส่มันสิทั่วอยู่บ่ <coughs> แล้วยังว่าทรายก็บ่ถึง
มันเปียก
เตี้ย อ่ะช่างมันเด้ หึนเด้ ลูกแต่ตีหาผู้พี่น้องลูกมากอะ หาดังไผ่หนึ่งขาวกวด ใบไม้ ล้างถ้วยล้างบ่วงอุ่นนะอยู่นะกินพี่น้องเลย แล้วก็ลงมาตัดใบมะเขือ ตั้งหดน้ำเขาได้ไหหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเอาถังก่อน ถังมาขู่กัน ตัดไว้มะเขือพี่น้องเกลี้ยงแตบไก่ทองมาเห็นว่าแบ่เหยียบมันมา นี่ตัดเบิดพี่น้องเอ้ย ใบมันลงพื้นดินเบิดเลย พี่น้องเขาตัดเบิดเลย เหลือแต่กลางเนาะ ตัดเบิดสุดต้นเหลือแต่ในสวนบ่ทันเขาตัดอีกอยู่ หมากมันก็เก็บขึ้นไปครึ่งกระซ้ำเมื่อเช้านี่พี่น้อง ไปกินกับลาบงัวพูนนะหมากดกกดโพนอยู่พี่น้อง ในสวนนะ เขาตัดซองเถื่อเนาะใบเพิ่น อืม ดกอะไรพี่น้องมะเขือนะ บอนสดอันนี้พี่น้อง นั่งอยู่ตักตักเนี่ย เกือบเป็นลมพี่น้องเอ้ย ป้านเนี่ยโอ้ยหมากละสิบบาทยังบ่อยากมีผู้ซื้อ เนาะ
เหลือแปดคุ้มผู้ เหลือแปดคุ้มตัว
บางมื้อก็ฮดก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ปลาสามสี่มื้อฮดทีเนาะ สองสามมื้อฮดทีพี่น้องเอ้ย ลำบากกระดอกเฮ็ดนะ เหย้าตาย แต่ละเถื่อเพื่อสิแล้ว เหลือแต่มักถั่วว่าบาดนี่ สวนเฮาได้ซะ มะเขือยังมากูฮดล่ะ
มันจะเก่งมาฮดแล้วโลก มันขึ้นทั้งนั้นโลก
สิเป็นลมหิวข้าวก็พอหิวข้าวบัด สบายดีทุกคน เมื่อยเด้
ยังไงพอเลย
เมื่อยจนสั่นเอามาใส่แล้วนะ
อยู่ทั่วพุ่นละ
เมื่อยจนสั่นแล้วล้วน พี่น้องเอ้ย หิวข้าวก็พอหิวข้าว เบ่งหน้าให้เขาก่อน ห้องเฮียนกับบ่ได้ขาวสงสัยหยุดสดเซยวันที่วันแม่ วันแม่ยิง เหงาพี่น้องเอ้ย เตรียมกินข้าวนะบัดหิวข้าว อันอีปียศาสตร์บ่เอาหมอกระถากูมาส่งนะ <laughs> บ่สิเอาหมอกระถาเขามาขัวน้ำข้าวปุ้น
มันบ่ไปเสียเหตุนะได้แม่มันอยากตายก็ให้มันตายโลดแหล้วเนาะ
แคทอ่ะ
ว่าได้มันก็บ่ไป
มันจะบอกนี่นะบัดเป็นเพิ่นบ่ไปหาหมอ
บ่คือว่าน้อยเดียวคือว่าแล่นหาหมอซะนะผัดเป็น ว่าบ่ไป
แต่ก็เอาไปซักยามันก็ไข้ อันนี้มันบ่ไข้มันหักบ่ไปหาหมอนั่น
เออ ชักยามันก็บ่ลบเลย
เนี่ยเขามีกี่หัว
บ่ท้อง
ฟังอะไร
น้องยอมมาละยอมมาพี่ละ
มันรู้จักโลกมันมันก็กลัวบ่เศร้าแล้วอีร้อยกอกน้ำเด้อกินแล้วเด้อ
ก็ปวดแขนเด้
กวดน้ำ ไปเบิดเลย กูกอกเมียนหายมือนั่นน่ะ
มามามาอยู่นั่นแม่ค่ะ
อืม จะมือหาพอมันเลยจะมือหาไข่มันวะน้ำย่อยสดๆพี่น้องเปียกครึ่งหนึ่ง
เห็นพืชแล้วบ่ทางยาเพ่นมึงดู
จักเขาเลิกจักโมงขึ้น <laughs> สองมือสองคืนโพดโพพี่น้องจ้า
เนี่ยอะไร
อ่ะ
โอ้ยมึงก็บ่ตื่มน้ำปลาเนี่ยนี่
งานดองงานเดาสองมือสองคืน
ว่าประกอบอะไรมันเป็นคิดเจอมันมี
มา
หัวเดียวกันแหละก็มันหมูเดียวกัน
อืม เปียกหมอนยอดยังไงตัว
ครัวมันอันเดียวกันแหละกูเขา
อ่ะบอยคือว่าเต้นคือว่ายังกลางอยู่
มาเด้อมาเด้อพ่อมึง
ฮะ
ต้นตะบอ
พ่อจะค่อยโทรมาแหละให้เจ้าโทรกลับ
ตอบ
อันนี้เลย
พอปั้นพอปั้น
โทรศัพท์ของบ่เนี่ย
เออ
พอปั้น
เออเออนั่นแหละ
คือบ่เอาเขาเวียนทงนี่บ่ได้เขาเฮียนก็เอาเขาเวียนติ
เรื่อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกัน
เจ้าบอกกินบ่เฮ้ย
ให้เจ้าโทรกลับแล้วว่าเราสิว่าเรื่องเสร็จน้ำเจ้า
อืมโอ้ยสบายดีท่านผู้ชมหนาวสั่นได้บ้าน
อ้าวผมมีใครกินกับ
อ่ามึงบ่กินข้าวติฮัมมานะแม่มะเขือเนี่ยพอมันขึ้นมา
เอาเรื่องงานเครื่อง
เด้อมาลายหน่อย
เอามาเครื่องนะกู
พ่อมาเกลือมา
เพชรลูก
บ่ไผไผก็อิ่ม
อืมที่
เอ้าสินเฮา
อุ้ย
เห็ดหลายสิกูกินเห็ดหลาย
ชงกินข้าวน้อยเดียวเมื่อวาน
กูกินข้าวเต็มๆ
ก่อน
เที่ยงคืน
แต่มึงด่าหาน่ะมึงขาวเจ้าน้องคำ
ปิ้งตับ
กินแล้วนี่
กินแล้ว
อ้าวโรงเรียนก็บ่ไป
คุณฟ้าเขายุดเฉยๆวันอะไรนะมาเบิ่งกล้องทำไมไม่รู้
มาเขาเลย
จ้ะ
เป็นยัวเลย
บ่ได้ขอเจ้าห้องนะ
ไปเบิ่งกล้องทำไมลูก
สบายดีพี่น้อง
นึกว่าลุงก้มหาข่าวให้กิน
อ้าว หาแล้วเล่นแนวกินของซี่เนาะ
ป้าว่ายังบ่
มานั่งกินหมักโม่ดีกว่า
ยังมาแซ่บจบดี
คิดแล้วเขาจงเม็ดค้าหนึ่ง
เรืออย่าง
ตักไว้เห็น
มักเล่น
เนาะมันเป็นบริสุทธิ์เนาะ
หาเป็นมักเล่นใส่
แล้วสิ้นค้าหนึ่งเขาก็บริเหตุค่ะเขาจงไว้
น้อยปลาอย่างเรือที่
หัวบักใหญ่
งอใหญ่ที่ร้อน
หัวทองตัวบักใหญ่
ตอนนี้บักไม้ยันมันก็สั่งขาย
อืม
ต้นซ้ำ
ธรรมดามันเรือดีกว่ามันบ่พอเนาะพี่น้อง
เอ้าจะใครมาลงมาบ่
ก็บ่ได้มันบ่จักเนาะคนมันสิเศร้าของบ่ใส่ยาบ่ถึงตัวเอกตัวนั้นน่ะหมอเดือนนะ
ลงไป
ลงไปบรรยากาศยังเหงาะอยู่บ่ นอนมันเศร้าบ่นอน มันเศร้าขยุ
เด้อ องยาบ่ได้กินใส่ลูกมันเนาะแต่มันเป็นอีหยังกระเทะ แต่ยาสุสีสุหาอยู่พี่
พักยาอยู่เพิ่น
พักมันก็บ่ท้อ
ไปมาตา ก็
มันจะทำมาชอบ แล้วก็ใส่จะลมมันลูก ใส่จะลมลูกมามันไปแล้ว
มันบ่พื้นหายมันก็แก่แล้วเนาะเฮ้ยมันลืมยาเลยเนาะ มันบ่อยากเด้อ
เอาลุงวันมากินบ่
มันแบบแล้วเหนือกว่าก็มัน อืมกิน มันก็เชื่อ
นี่เป็นร้อนด้วย พูดคั่ว มันกลม
ตัวมึงเห็นนังเลยเด้อตัว
อาหาร หนังมันอยู่ช่องผิด
เห็นนังตาว่า
ไม่ มึงหาสักเครื่อง
บ่ได้ก้อยนางจักเทื่อเนาะ
คูดถึงก่อยปะ คูดถึงกะเพรามิ่นคือเขานะ ไม่ก้อย
นางสิไทยกว่าที่
มกเกียจำเจียวพี่น้อง ซี่หลังจานผ่านเลย มึงขยะอามึงกูจานจานตอนมาคือ
แต่มันพริกตรงละสองหมา
กินแตะกลมเนาะ
คืนเขายอม
เขาเลยจะมองเลย
ครับครับ แล้วก็เขามาเอาตู้เขามันเกิดเวลาเขา
งานตัวทุกปไก่แล้ว
เกิดมาใกล้แล้วมันเกิดเวลามันอีก จะมาเอาคืน
เอามันจะนึงเอามาเองมัน
ตู้จะยอม ตู้ยอมคน ก็เป็นคนยอมตู้
อืมภาษาเอามาเอาเอาเมือง
อืมเมื่อเตือนอยู่ข้างเราน่ะ คนไหนเตรียมมาสู่
ภาษาเอายอม
เราย่อม
เพราะเวลาจำนั้นบ่ายสามบ่
ตามปัญหาราคาตู้ มันตู้
สามหาเปิดเพลงนี้เพลงของเรา
อืม
ขอเพลงตัวห้าร้องได้ผมบ่เอา บัดพระไปใส่แนวอื่น
เราคอมจัดคอมบ่เป็น
สวบม่วงเด้อสิเฮ็ดให้เออสวบหมักอัน เขาเคยกินร้ายใหญ่ๆเห็นให้กิน
ปุ๊บบอกมันยา มีมัวมัว ดังอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
สั่งใจไหนเพื่อน
มันมันจะไปยืน ก็บอกไปเดี๋ยวมันละ
อืม อร่อยไปหน่อยหนาว เปียก